ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่มีใครในประเทศไทยไม่รู้จักจ่าหิน ชายผู้มีวลีเด็ดว่า ไปช่วยเมียดีกว่า
วันนี้ผมทำให้หัวใจดวงน้อยๆของสาวๆแตกสลายทั้งโสรดา และน้องที่คาเฟ่ ผมจะทำยังไงดี
ว้ายจ่าหินหายไปไหน
คนอย่างจ่าหิน
มือเป็นปลาหมึกเชียร์
ไม่เคยกลัวเมีย เห็นยัง <laughs> ขนาดมาเที่ยวอย่างเงี้ยเมียยังตามมาดูแลเลยถ้าขาดเมียไปผมจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
หมู่เนี้ยพี่จ๋าดูแปลกๆไปนะ
มันเห็นกิฟฟารีนดีกว่าผัว
มันแน่อยู่แล้วค่ะตั้งแต่ไปทำธุรกิจกับกิฟฟารีนรายได้ดีขึ้นเห็นเห็นจะมัวไปตามผัวอยู่ทำไม
แล้วพี่จะเอาไง
พี่ว่าพี่ไปช่วยเมียดีกว่า
ฮะ อ้าวแล้วหายไปไหนอะหลังจากอาบน้ำ
ปนัดดา
ใจ
ที่กิฟฟารีนจ่าหินและภรรยาช่วยกันสร้างฐานะและครอบครัวที่อบอุ่น
จากวันนั้นถึงวันนี้ สิบหก ปีเต็มกับธุรกิจกิฟฟารีน ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาทั้งสองอย่างพลิกฝ่ามือ เปลี่ยนพลังความเจ้าชู้มาเป็นพลังความมุ่งมั่น ร่วมบริหารงานกิฟฟารีนอย่างจริงจัง กับคุณปนัดดาคู่ชีวิต ผู้เปิดใจเปิดความสุขใหม่ของครอบครัวให้กลับคืนมาอีกครั้ง